คุณแม่ทราบบอกว่าลูกอายุ สิบถึงสิบเอ็ด เดือน ลูกติดแม่มากค่ะไม่ยอมไปกับใครเลยเวลานอนต้องเฝ้าค่ะถ้าแม่ลุกแป๊บเดียวก็ตื่นเวลาเล่นก็จะนั่งตักค่ะไม่ยอมไปไหนเลยวิธีแก้อันนี้ไม่ต้องแก้ค่ะแม่ฟังนะเด็ก สิบถึงสิบเอ็ด ขวบเสียเดือนเนี่ยไม่ต้องแก้ มันต้องอยู่กับแม่มันต้องอุ้มให้เยอะนะครับอยู่กับลูกให้เยอะให้ลูกอยู่กับเราติดกับเราเนี่ยให้เยอะที่สุดเท่าที่จะติดได้ไม่มีคำว่าน้อยเกินไปไม่มีว่าลูกจะติดเราลูกจะติดแม่ไม่ต้องกลัวลูกไม่ติดนะครับเพราะว่ากระบวนการ สร้างตัวตนของเด็กเนี่ยนะครับจะเริ่มแบบเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นหลังจากอายุหนึ่งปีเป็นต้นไปทันทีที่เด็ก ยืนได้ด้วยตัวเองเมื่ออายุสิบสองเดือนหรือหนึ่งปีเด็กจะเริ่มเดินออกไปจากแม่เองไม่ต้องกลัว วันนี้ลูกอยากจะให้แม่กอดกอดวันนี้ลูกอยากจะติดแม่ให้ติดแม่ก่อนอายุหนึ่งปีลูกติดแม่ให้ติดอยู่กับลูกให้เต็มที่เพราะหลังจากหนึ่งปีเป็นต้นไปลูกจะเริ่มเดินออกไปจากแม่นะครับเราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจในวันที่ลูกเนี่ยไม่อยากจะให้เรากอดแล้วเราอยากไปกอดลูกหลายคนตอนที่ลูกอยากให้กอดตอนเด็กไม่ได้ไม่ยอมกอด แต่พอลูกโตขึ้นเป็นวัยรุ่นลูกไม่อยากให้แม่กอดเราอยากจะไปกอดลูกซึ่งไปอยากกอดตอนนั้นมันจะสายเกินไปฉะนั้นวัย สิบถึงสิบเอ็ด เดือนยังไม่ใช่วัยแยก จะยังเป็นวัยที่ลูกต้องพึ่งพาพ่อแม่ หลังจากสิบสองปีเป็นสิบสองเดือนเป็นต้นไปคือหนึ่งปีจะเป็นวัยที่ลูกเริ่มพึ่งพาตัวเองทีละก้าว ทีละก้าวทีละก้าวมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆไม่ต้องกลัวนะครับอีกอันนึงการที่ลูกเริ่มปกติเนี่ยเด็กในช่วงระยะเวลาหกเดือนเป็นต้นไปเนี่ยเด็กจะเริ่มอยากจะเรียนรู้ในการสำรวจโลกการที่เด็กกล้าที่จะเดินออกไปจากแม่มากขึ้นในการคลานไปสำรวจของนอกกายในการคลานไปสำรวจของนอกบ้านมากขึ้นนั่นหมายความว่าเด็กจะต้องมีความรู้สึกไว้วางใจว่าเป็นแม่ที่มีอยู่จริงในใจของลูกสายสัมพันธ์ของแม่กับลูกต้องสร้างมากขึ้นความรักความไว้วางใจของลูกที่มีต่อแม่ต้องแข็งแรงขึ้นลูกถึงจะมีความกล้าที่จะสำรวจโลกภายนอก หมายความว่าอะไรหมายความว่าเด็กจะมีความมั่นใจในการสำรวจโลกภายนอกในการที่จะคลานไปเล่นข้างนอกรอบกายของเด็กมากขึ้นเมื่อมีแม่อยู่ใกล้ๆดังนั้นพัฒนาการอันเนี้ยมันเป็นพัฒนาการที่มันเกิดตามวัยนะครับแปลว่าถ้าเราอยู่ใกล้เขาจะกล้าเล่นอันนี้เป็นเรื่องปกติอย่าเพิ่งไปผลักเขาอย่าเพิ่งไปแยกออกจากเขานะครับแล้วเดี๋ยวพอเด็กโตขึ้นโตขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเขาก็จะเดินจากจากไกลจากแม่มากขึ้นกล้าเล่นในบริเวณที่มันไกลขึ้นกล้าเดินออกไปจาก หนึ่งร้อยเมตรเป็นสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรก็จะกล้าเล่นในสิ่งในที่ที่มันลับหูลับตาแม่มากขึ้นนะครับฉะนั้นคำตอบของหมอคือวัย สิบถึงสิบเอ็ด เดือนจะต้องเป็นวัยที่พึ่งพาแม่อยู่กับแม่คุณมีหน้าที่ต้องกอดคุณมีหน้าที่ต้องอุ้มคุณมีหน้าที่ต้องอยู่ใกล้คุณมีหน้าที่ต้องนอนด้วยเล่นด้วยอยู่ด้วยกันให้มากที่สุดเพราะหลังจากนี้ทันทีที่หลังจากหนึ่งปีเป็นต้นไปลูกจะเริ่มเดินออกไปจากชีวิตของคุณเองคุณไม่ต้องกลัวนะครับ
You are my angel, my superhero. Forever I'm grateful.
Always a part of me. You are my heartbeat, beating away.